สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบช่อง YouTube ช่องอ้ายด้าคืนถิ่นดินอีสานครับผม มื้อนี้สิมาบอกขนาดสัดส่วนของว่าว ลูกมนว่าวสองห้องหรือว่าวาวแม่ลูกครับผม ผมได้เฮ็ดออกมาแล้วครับ ไปแลนเบิ่งแล้วครับของปีนี้ครับขึ้นดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเอาภาพไปเบิ่งว่าขึ้นดีส่ำใดครับ เบิ่งภาพกันเลยครับ แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับพี่น้อง ครับผมก็โอเคเนาะครับเนาะได้เห็นภาพการขึ้นของว่าวดวงนี้ไปแล้วครับ ที่นี่ผมสิมาบอกสัดส่วนครับติดตามเบิ่งกันเลยครับว่า สัดส่วนประมาณ เท่าไหร่ครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้อกกลางครับผม อกกลางนะครับผมอกกลางครับ เอาขึ้นอีกน้อยหนึ่งครับ อกกลาง อกกลางทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับผม นี่ครับ อกกลางหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ ส่วนปีกครับ ปีกว่าวย่นเข้ามาแล้วนะครับ ที่จริง ที่จริงปีกว่าวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับ ตัวนี้ ส่วนปีกครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับ ตรงปีกว่าวครับผม ส่วน ปีกลูกครับ ปีกลูกอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ครับผมเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ปีกลูกครับ เรามาดูระยะห่างครับ ส่วนผูกธนูนะครับเนาะผูกธนูลงมา ลงมานี่ประมาณสิบเซนครับ สิบเซนนะครับพี่น้อง ตรงนี้ครับ
ธนูไททัน
ที่ผูกธนูข้างบนครับสิบเซนครับ สิบเซนนะครับ ส่วน ระยะความกว้างครับ ความกว้างของปีกแม่ครับอยู่ที่หกสิบเซนครับ นี่ครับ ปีกปีกแม่ครับ ปีกบนลงมาปีกล่างครับ ปีกแม่ปีกบนลงมาปีกล่างครับหกสิบเซนนะครับ ครับผมหกสิบเซน แล้วก็ ส่วนระยะห่างตรงนี้นะครับ ระยะห่างที่ขึงเชือกลงมาครับ อยู่ที่ สิบเก้าเซนครับ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ครับสิบเก้าเซนติเมตร ส่วนความกว้างของปีกลูกนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเซนนะครับ ตรงนี้ครับ ความกว้างของปีกลูกนะครับ ปีกลูกข้างบนลงมาปีกลูกล่างครับ ที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเซนนะครับ ส่วนข้างล่างของเราก็ อยู่ที่ สามสิบเซนเหมือนกันครับ ตรงนี้ครับ ตรงมัดท้ายครับผม มัดท้ายที่สามสิบเซนครับ ข้างล่างก็ปล่อยลงมาเลยนะครับ ครับ ตรงนี้อยู่ที่สามสิบเซนครับ ส่วนท้าย ท้ายตรงนี้นะครับ อยู่ที่ยี่สิบเซนครับ ตรงนี้ครับยี่สิบเซนครับผม ยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้สิบเซนครับ
ตรงเอว
เอวตรงนี้ครับสิบเซนครับผม สิบเซนนะครับ ตรงนี้ก็สิบเซนเหมือนกันครับ สิบเซนเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ ยี่สิบเซนครับ ตรงนี้ยี่สิบเซนนะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ ว่าวแม่ลูกหรือว่าว่าวลูกมนหรือว่าว่าวสองห้องครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการมัดห่วงนะครับ ห่วงว่าวนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราจะมัดด้านนี้นะครับ มัดห่วงว่าวครับ จะมัดด้านนี้ครับ มัดด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ
งานบ่ได้มันเอาบ่แข็งแรง
แล้วก็
ทำหนึ่ง
ตัวนี้อยู่จะอยู่ประมาณสิบเซนนะครับ จะอยู่ประมาณสิบเซนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ วัดจากขอบปีกขึ้นไปตรงนี้อยู่ประมาณสิบเซนครับ ครับวิธีการมัดห่วง ก็
งานเสร็จพิธี
เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับว่าวลูกมนว่าวแม่ลูกครับ อ่าอยากให้พี่ๆน้องๆก็ลองไปทำดูนะครับ ครับครับผม
คือผูกช่วงท่าน
ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ
ว่าวเขาเรียกว่าว่าว
ครับผม สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็ อธิบายสัดส่วนของ ว่าวลูกมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยครับผม ขอบคุณมากๆครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับผม ติดตามชมต่อคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรดีๆ ให้พี่น้องได้ชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ขึ้นถิ่นดินอีสานนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ กดติดตามได้เลยนะครับ กด ซับสไครบ์ ได้เลยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ผมเป็นพ่อตาของไอ้ล่าครับ
ครับผม สุดยอดครับพี่น้อง